สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านมาเด้อมาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อจากป่นปลา
วันนี้กินข้าวกันเป็นคู่นะคะพี่
ป่นปลา
เมื่อเช้าก็อีกคู่หนึ่งต่อสายอีกคู่หนึ่งตอนนี้ก็อีกคู่
2ต่อ 2 ข้าว 2ต่อ 2
อันนี้รอบชุดที่เท่าไหร่นะชุดที่สาม
หนึ่ง คุณได้ดี
ชุดที่สี่ มาค่ะ FC มาชุดที่สี่แล้ว
เอาซีหรอวะ
เออกล่องข้าวลงไปข้างล่างไหมมันจะไม่ได้บังของจ่านะจะได้เห็นป่นปลา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะค่ะ
โซ่ของเขาเนี่ย
อ๋อ กองเขามันใหญ่ค่ะพี่น้องก็เลยบ่เอาขึ้นโต๊ะนะเอาขึ้นเอาขึ้นเดี๋ยวจะไม่เห็นกองข้าวเหนียวเนาะ ผักก็เก็บจาก
ข้าวปดาญาติสิ
อ๋อเขายัดพุทธิปได้เพราะว่าไอ้เผลอมันยัง
เข้าใหม่วัน
เผื่อเอาไว้ให้ป้าด้วยนั่นดิ
เข้าใหม่วะ
เออ
อืม
ขาวจั๊วเลย
ข้าวไม่ที่เขาก็เลยว่ามีหมาล่ะ
อืม
มันหลายแล้วมันหลาย
ทำค่อยอุ่นค่อยเย็นเสื้อพร้อมเดียวเลยนะ
มันเบิด
มันเหลือก็เป็นไรข้าวกิน
มาค่ะ ป่นปลาผักก็โอ้โหได้รับน้ำฝนนะคะ
ถ้านึ่งจะเอา
งามมากเลยนะ ดูด้านหลังนะจ่าเอ็ม
อากาศ
ผัก
ถ้านึ่ง
งามขนาดเลยได้น้ำฝนเลย
ประมาณ 3 ปีก็
สวนครัว
มันไม่ได้มันจะ
เพราะว่ากินน้ำมันเบิดแล้วก็ ป้าบอกว่ามาแล้วละน้อยค่ะคน
ลมไหม
มาเพิ่มกับเขา
ลมไว
จะมาหลาย
ป่นปลาคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ ที่ ผ่านพี่อนุวัฒน์มาเนาะ ก็ทั้งต้มทั้งแกงทั้งป่นล่ะค่ะ กินกันทั้งนา ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ผักของเรา กวางตุ้งดอกก็อีกหน่อยก็ได้ออกดอกแล้ว
ความจริงความจริง มันแบบนี้มันไม่ได้เออไม่เป็นไรหนูกินเจหนูไม่อยากจับอะไรก็พูดไป นี่
โอ้ย เหลือจังเลย เหลือแบตเตอรี่จังเลย
ชอบกินปลาไม่ชอบกิน
มะเขือนี่มาจากไหนเนาะเนี่ย อืม
เก็บอยู่สวนมา มาเลยนะ มาเลย
เจ้ามาใส่หนังเสือเขียวขาวแล้วมีหน้าที่ไปตัดไม้ไผ่ ไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวนี้
มึงพี่คิดยังมาสั่งกูบักนี่
ข้อยก็มีสิทธิ์นั่นแหละ ไหนว่าให้คอยแทนทีลุงพลลุงพล ไปเปลี่ยนชุด
มึงใจมากอย่างสีแดง
ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนเฮ็ดหยัง
ฉายาเราเลยมืดเสืองามเราเสือเอาบุญเราหัน
เปลี่ยนชุด
แล้วแต่งตัวสิไปเบิ่งหมอลำแต่เมื่อคืนนี้แล้วบ่ได้ไป
ว่าสิไปเบิ่งหมอลำเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ถอด ก้นกบอยู่ในกระตา
อืม
มืด
อย่าบองแม่นกนาแกนะคะขอบคุณคุณแม่สาครเด้อนะคะที่สนับสนุนมา
ลุงเสือว่า เอายากระติกไปยิงตูดมันบ่ยากว่าซั่น เมื่อกี้นี่ล่ะว่าโอ้ยบ่ได้เอายากระติกมาเนาะเทียบไปยิงตูด
ลองซิมเบิงลองซิมเบิงแซ่บได้หนึ่งเจียบองนี่
สูบไม่ดีครับสูบดีครับสูบดี
บักบ้า
มืดมาประชันความหล่อกับจ่าเอ็ม
ข่อยบ่รอดอก
หล่อ
มึงผีบ้าย่องรออยู่เบิดงาน
ไปแล้วก็จะโทรหาดูหน้าตาเขา
โอ้
ป้าดาว่าไม่ว่าไม่
จะคนเขาเล่นด้วยไหม
ป้าดาจะว่าไม่มึงรู้ว่าได้เลิกอ่ะ
มาประชันความหล่อกับจ่าเอ็ม
ดึงหัวคออย่างเดียวเลย
ป้าดามื้อนั้นว่าได้เลิกอ่ะมื้อนั้นว่าได้เลิกอ่ะ
เอาเร็ว
ค่อยคล่องเจออยู่ว่ามื้อนั้นน่ะว่าได้เลิกว่าเพื่อว่ารอนะ อากะกะใจจ้า
ติดยาติดยา
อ่าจ้าเต็มเต็มเลยจ้า อันไฟรอว่าป้าดามื้อนั้นน่ะพระเจ้าเว้าน่ะเพื่อว่ารอ
ลงได้ลงได้
ไม่
น่ะ
บ่มืด
ถ่ายหรอก
นั่นแม่นเพิ่ง
บ่แม่นประดาดอกเว้ากัน
แม่นบ่จ้า ฮะ
ทายมาตั้งกี่เดือนยังกันนี่ห่วย
บ่
บ่ได้ให้ทายแล้วว่าทายนี่
ดาด้าเต็มเต็มเลยนี่
จานหันนะ
เนี่ย
ของจ๋า
เฮ้ยเป็นไร
ตัดออก
ไม่เป็นไร
อย่าเบอร์เป็น
ยาสูบอยู่
ยาสูบซื้อว่าเป็นหยังบ่
ค่อยก็เบอร์เป็นแล้วอะ
ดาด้าเบอร์
ถามบ่เห็นเลย
จะเบอร์เป็นไหม
ไม่ค่อยหันมาทางนี้มันค่อยไม่มี
คนอื่นน่ะถ้าทายถูกก็ตุยตุยอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
เบิ่งในช่องอื่นเขาหั่น
อ้าวพากันจำแจวบ่จำแจวก็แซ่บบ่
ถูกคนห่วยๆอยู่
ครับเจ้า
ทำไมช่องอื่นเขาปุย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 ได้
แซ่บกับแซ่บ ป่นปลากับแซ่บ
เนาะ
บนปลา
เขาก็ถ่ายเนาะ
น้ำกันไหม
เขาก็ถ่ายก็สูบบุหรี่ ป้าดายองว่ามึงหล่อ มายืนยันแล้วป้าดาว่าบ่าวมืดหล่อ
ไม่ประดาดอก
กอดกกสาวกันรอกันละเบิ่งเรากันรอมองใด
แต่พูดยังไม่จบ
กันว่า บ่
หล่อน้อยกว่าจ่าเอ็มนิดนึง
โอ้ย
น่า เป็นแท้ว่าเด็ก
เอามือบอกน้อยนะ
บ่เพิ่น มื้อนี้เพิ่นจะได้ไปได้จ่าเอ็มมื้อนี้ย่องจ่าเอ็ม
ไปใส่อ่ะ
ไปตัดใบไผ่
ไปตัดใบไผ่
อ๋อ
แต่ยังว่าอยู่มันรอหมองได้บอกรอรออยู่หั่นล่ะรอ
เออพูดยังไม่จบไง
เหรอ
หล่อน้อยกว่าจ่าเอ็มหน่อยนึง
ไม่ถ้าไปกกอกนี่ต้องบอกว่าอะไรนะ มืดรอใช่ไหมเออแต่เขาไม่ให้ไปด้วย
บ่าวมืดหล่อ
เขารู้แล้วไปนะ
เออ
แต่เวลาจ่าเอ็มไม่อยู่ก็มืดหล่อคนเดียวนะ
เอา
เสือ
ขนาดไปเห็น
เสือไม่รอเหรอ
เสือเสือ
เสือ
ขนาด
เสือ
ล่ะ
ไปบ้านสรศรีอะไรนะไป
เสืออยู่กับส
เสือ
เจอ
ว
บทฆ่าแล้วเสือบทฆ่าแล้วงานนี้
เสือเราต้องเรียกว่าหวาน
เดี๋ยวหมูเน่ามาเลย
อ๋อนางหวาน
อืม
หมูเน่า อยากที่จะ6-8อะไรอยู่
กินได้สามมื้อป้ากินสามมื้อแล้วยัง
คุกกี้ว่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
หมู่บ้านนี่มันคือประเทศจังซี่ ป้ากันไปมันอ๋อเห็นแล้วเลิกคลิปกันมีฮอด8 นาทีมื้อเป็นเพื่อนที่ลุงเสือเพิ่นว่า ถ้าเห็นแล้วพาเลยเมื่อวาน
ใคร ใครชวนใครชวน
กินกับปนป่าปนกบเนาะ
ใครชวน
ไปเพื่อนลุงเสือเฮาไปต่ออีก
แซ่บ แจ่วบองกับแซ่บ
ไอ้คลิปลุงเสือเห็นแล้วไปเพื่อนพากัน
ขอบคุณแม่ สาครนะคะ
มา
แล้วก็ขอบคุณคุณแม่เพชรสมร
ต้องหาไปแม่น
ที่ให้
หาไม่แม่น
กับข้าวมานะคะตั้งแต่เมื่อวาน
เรื่องไหนเรื่องไก่
ก็ต้มยำ
บันไดมันมีสองตัว
พาถ้าเดี๋ยวอยู่สิเลิกมืด
ตัวยาวก็มีเนาะ
ยืมไปตัดไม้ไผ่ พาเฮา
โอ้ยขายเยอะแยะนี่มีกระเพราเลย
ขึ้นโดเวง ญาติเดียวจับ
คุณอยู่ในออฟฟิศผมก็มี
ฝนตก
อยู่สายเสือสาย
ในออฟฟิศอ่ะ
น้ำพอปุ๋ยพอมันเลยมีเผ็ดเนาะ
อันไหน
ค่ะ
ไม่มีเพชรบ่
ปกติถ้าน้ำไม่พอมันจะเผ็ดขึ้น
เลื่อยนั้นจับง่ายแต่เป็นไงกันเลย
อืมศิลาผักกาดนี่
เดี๋ยวดัง
ยาเอาผ้ามาเดี๋ยวจะไปเจียให้
จะเกียบ่
เออนี่ไงเครื่องเจียข่อยน้อยของข่อยมี
เกียร์มันห่อนั้นมันคม
อืม
หั่นมันเหลือหั่นผลให้น่ะ
ที่เลยรับ
มันจะรู้ว่ามึงเจ้าบ่
เมื่อนั้นเรารับแล้วเราไว้ที่เรือภาษาต้องไปหาแล้วเรารับอยู่ข้างนอก
ตัวนี้ก็กินได้เด้อคนคือกัน
ขาประดาอยู่ที่เลยขา
อันเดียวกันบ่
เพราะว่ามันจะได้เจาะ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 
ประดา เออ
อีกคนหนึ่งเจาะอีกคนหนึ่งยก
มันเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งอ่ะ แต่มันยาวเมตรหนึ่ง
อีกคนหนึ่งลาก
ไม่ลูกเสือเรารับเราไว้ที่เลยเนาะ
มองเก้าว่ะ เห็นปะ
นะครับ
ในป่ายางมันก็น่ะ
น่าจะ
ไปผ้า
เจ้า น้องอยู่ข้าบ่
ครับ
ปีก้อนไม้ไผ่ สวน พี่น้องของไอ้
นี่
อะไรเพื่อนน่ะ ในห่วยอยู่เนี่ย
มันไม่เห็นรับมีดอยู่ได้ให้เสือรับ
อ๋ออยู่ไก่
นั่นล่ะหินรับมีดอยู่สิเลยบัดนี้เฮาเอาไว้สิเลยหินรับมีด
คือไปอยู่ค่ายหรอ ไปหับแล้วเราไปหับไป
หินรับมีดอะนะอยู่หมองเลย
ไปบ้าน
อืม
เห็นรับมีดให้อยู่ที่เดียวอ่ะ
ไม่รู้ค่อยก็ไม่รู้
อ๋อ
แต่มันยังเห็นหินรับมีดอยู่นะเฮาเอาไว้สิเลยเพื่อ เห็นลูกเสือรับของเฮาอยู่
ค่อยจะรับตั้งแต่วันนั้นเจ้าบอกเอาค่อยไปค่อยไปค่อยก็ไม่ได้รับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วคนทางงานบวช
เพื่อรับเธอสุดท้าย นี่ ใครรับเธอสุดท้าย